ถวายความเคารพพระเถรานุเถระนะครับ น้องสามเณรแม่ชี แล้วก็สวัสดี ท่าน พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับแล้วก็คนไทยทั้งประเทศครับผมอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับผม ที่อำเภอเมืองจังหวัดสารคามนะครับ วัน มุทิตาสักการะวันคล้ายวันเกิดท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับ ที่เป็นพระที่โอ้ตอนนี้บารมีท่านมากมายเหลือเกินนะครับทำสาธารณสงเคราะห์มากมายโรงพยาบาลโรงเรียน ชุมชนบ้านวัดโรงเรียนครบหมดเลยครับก็เป็นพระ รุ่นราวคราวเดียวกันครับอายุครับผมก็เป็นพี่ท่านสัก3 เดือนนี่แหละครับผมถือว่าเป็น ตอนทำไมเป็นพระก็ถือว่าเป็นพระเพื่อนครับผมตอนนี้ก็ท่านเป็นพระอาจารย์ผมก็เป็นฆราวาสสวยงามครับวัดแห่งนี้ครับ ต้องพูดตรงๆว่าโควิดแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้แต่ว่ากฐินปีที่ผ่านมาก็114 ล้าน แล้วท่านก็เอาไปสร้างประโยชน์มากมายครับเฉพาะรถโรงพยาบาลก็ 30-40 ล้านแล้วครับ เจดีย์ผมอาจจะไม่ได้มีความรู้มากถึงจะเคยเป็นพระมาก่อน ทรงระฆังคว่ำไหมทรงลังกาไหมทรงอะไรไหมก็ เชิญทัศนาครับแล้วก็มีเจดีย์บริวาร ลายล้อมก็เจดีย์รายก็คือรายล้อมนะครับ ผมว่าถ้ารอบนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า50 60 80นะว่างๆก็มานับดูนะครับ นับไว้เลยหรือจะให้ผมนับเลยไหม นับเลยไหมล่ะเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน ผมถือว่าเริ่มจากองค์นี้นะครับผมนับแล้วก็มาจะมาชนที่เจดีย์นี้1 2 3 4 5 6 7 8นับไปพร้อมกันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้านับก็จะไม่ได้พูดอย่างอื่นนะครับ เอาเป็นว่าให้มานับเอง ให้มานับเองเพราะว่าเดี๋ยวถ้ารู้จำนวนนะถ้าไม่อยากมา เราค่อยมาตอบผมว่า มีเท่าไหร่ นะครับดีไม่ดีผมว่านับไม่เท่ากันนะบางคนบอก40บางคนบอก41 42 50 51 2หรือเปล่า สวยงามครับก็มีคลองล้อมรอบ นี่เด็กๆเด็กๆเชิญนะครับเชิญนะครับ นี่ต้องเลียนแบบเด็กๆซะละ เลียนแบบเด็กๆละ ก็ถ้ามีความเชื่อก็ชื่อเสียง เกิดก้องเกรียงไกรครับ เวลาเรามาวัดเราลั่นระฆัง ตีฆ้อง ถ้ามุมหนึ่งก็เหมือนการตั้งสติครับการ ได้เคาะระฆัง ได้มีเสียงอะไรที่เตือนเรา บอกเราอะไรเงี้ยครับ หรือว่าถ้าใครมีความรู้อย่างอื่นว่า ตีระฆัง แต่แน่นอนผมได้ยินว่าเรื่องชื่อเสียง นะครับตีฆ้องก็เวลาทำบุญ อะไรเงี้ยครับ เวลาทำบุญ ประกาศก้องให้ เหล่าเทวดานางฟ้า คนในโลกมนุษย์ได้รับรู้ในการทำความดีของเรา ครับตอนนี้ก็เข้ามาที่เป็นศาลาแบบหญ้าคานะครับก็ร่มเย็นมากเลยแล้วก็มี กุฏิพระเดชพระคุณพระอาจารย์สุริยันจริงๆท่านมีหลายกุฏิที่เอาไว้ต้อนรับญาติโยมปฏิสันถานต่างๆแล้วก็ให้ธรรมะนี่ก็พุทธรูปครับ มีองค์หนึ่งผมสะกิดชื่อมากเลยสะดุดชื่อครับ ย่าคู่ขี่หอมครับนี่ย่าคู่ขี่หอมย่าคู่ก็ พูดถึงพระเดชพระคุณ พระนะครับหรือบางทีฆราวาสบางคนเขาก็ใช้นะยาคูแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้กับพระ น่าจะใช้กับพระอย่างเดียวครับยาคูขี้หอมเมื่อกี้ก็ ถามพระอาจารย์สุริยันว่า ยาคูขี้หอมคือใคร ก็คือ รูปแรกๆที่สร้างพระธาตุพนมนะครับองค์พระธาตุพนมที่นครพนมครับ ผมเคยเข้ามาตอนเป็นพระนะครับก็บรรยากาศดีมีไก่ด้วยนะครับพระเดชพระคุณจะ ชอบไก่ด้วยเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะเอา เรืองหางขาวสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับไก่เรืองหางขาวมา ถวายพระเดชพระคุณอยู่ครับนี่ครับ หลวงพ่อสุริยัน โคสปัญโย วัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็นชื่อเต็มๆนะครับวัดป่าวังน้ำเย็น บ้านวังน้ำเย็นตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเอาตรงๆแค่ศาลาเดียวก็คุ้มนะครับมาที่นี่ไหนจะมีโบสถ์มีอะไรที่เป็นไม้สักไม้ตะเคียน สวยงามมากครับสร้างวัดป่านีตมาก ผมชอบศิลปะของยันนะผมชอบแล้วยันเขาจะมีแต่ความหมายดีๆเช่น เรียกทรัพย์นะ คนรักคนชื่นชมเขาเรียกอะไรเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันแต่ไม่ได้หมายความว่า มีผ้ายันแล้วโอ๊ยทำอะไรก็ได้ไม่อะไรไม่ใช่ก็หมายถึงว่าก็มีศีลมีธรรมที่จะทำให้เราอยู่ยงคงกระพันด้วยการไม่ละลานใคร มีน้ำจิตน้ำใจ เมตตามหานิยมก็เรา ก็มีเมตตากับคนอื่นก่อนคนอื่นก็เมตตาเราอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมียันอะไรต่างๆมากมายซึ่ง ผมชอบศิลปะ ผมชอบศิลปะของยันมากๆเลยตั้งแต่โบราณโบราณเนาะ นักรบจะออกรบ แล้วขาดไม่ได้ก็ต้องมีธรรมะครับต้องมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาจจะไม่ใช่พุทธศาสตร์อาจจะเป็น ศิลปะอีกแขนงหนึ่งแต่ผมว่า สวยอะครับ อันดับแรกสวยเลย วันมาฆบูชาครับเป็นวันที่เราจะต้อง เวียนเทียน ตอนเช้าก่อนทำบุญตักบาตร สองเข้ามาวัดฟังธรรมะซึ่งบางที่จะไม่ทำบุญตักบาตรเพราะว่าถือว่าต้องมาวัดแล้วก็มาวัดเลยพระจะไม่บิณฑบาตวันพระใหญ่โยมต้องมาที่วัดก็ ตักบาตรที่วัดฟังเทศน์ กวาดวิหารลานเจดีย์หยอดตู้บริจาค ตอนเย็นก็มาเวียนเทียนก่อนเวียนเทียนก็จะมีฟังเทศน์อีกรอบเขาจะเทศน์เรื่องนี้ครับที่ว่า จตุรงคสันนิบาต เป็นวันแห่งความรักที่พระสงฆ์มาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายอย่างเงี้ยครับมีความรักต่อพระพุทธเจ้านั่นเอง ก็สัญลักษณ์เป็นดอกบัวเคยมีตรงกับวาเลนไทน์ก็มอบดอกบัวให้กับคนรักไหมหรือชวนกันมาทำบุญที่วัดก็ได้ สำหรับใครที่ชมคลิปนี้นะครับอยากให้เอาความรักเนื่องในวันความรักในทางพุทธศาสนาก็คือวันมาฆบูชา ไปใช้ใน ชีวิต ในการทำงานในสังคมแล้วก็รักกันให้มากๆนะครับน้อมนำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปใช้ในชีวิตนะครับรักกันรักกันนะครับทุกท่านสวัสดีครับ